คุณจตุรงค์คุณวรรณวิสาคะก่อนการเริ่มประชุมนะคะวันนี้มีกลุ่มภาคประชาชนจากในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนะคะได้เดินทางมาเพื่อรอฟังผลการประชุมของคณะกรรมการด้วยค่ะและว่าในส่วนของขณะนี้นะคะทางคณะกรรมการค่ะยังคงอยู่ระหว่างการประชุมยังไม่แล้วเสร็จนะคะหลังจากเริ่มประชุมไปได้ประมาณสองชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ คณะทำงานพิจารณาคำขอต่ออายุใบอนุญาตประกอบโลหกรรมที่มีนายศักดาพันกล้ารองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธานเริ่มประชุมเพื่อพิจารณาว่าจะต่ออายุใบอนุญาตให้เหมืองแร่ทองคำชาตรีของบริษัทอัครารีซอร์เซสในพื้นที่จังหวัดพิจิตรคาบเกี่ยวจังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์หรือไม่หลังจากใบประกอบอนุญาตโลหกรรมจะสิ้นสุดในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้และขณะนี้บริษัทอัครารีซอร์เซสได้ยื่นคำขอต่ออายุใบอนุญาตมาที่กระทรวงอุตสาหกรรมแล้วและเมื่อวานนี้ได้รวบรวมรายชื่อพนักงานและชาวบ้านเพื่อยื่นขอให้เหมืองแร่ประกอบโลหกรรมต่อไปได้ สำหรับการประชุมคณะกรรมการพิจารณาคำขอต่ออายุใบอนุญาตวันนี้ถือเป็นครั้งแรกที่เริ่มประชุมเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆประกอบการพิจารณา ก่อนเริ่มประชุมมีกลุ่มภาคประชาชนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงบางจังหวัดเดินทางมารวมตัวเพื่อขอร่วมรับฟังผลการประชุมจากคณะกรรมการว่าจะตัดสินใจกันในวันนี้เลยหรือไม่พร้อมได้เข้าพูดคุยกับนายศักดารองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเกือบครึ่งชั่วโมงเพื่อขอให้กระทรวงทบทวนการขยายอายุใบอนุญาตเหมืองแร่ทองคำชาตรีเนื่องจากเห็นว่าชาวบ้านรอบเหมืองแร่เกิดผลกระทบด้านสุขภาพที่มีสารโลหะหนักอยู่ในร่างกายเกินมาตรฐานจากผลตรวจของคณะทำงานห้าฝ่ายรวมทั้งยังได้รับผลกระทบด้านสุขภาพจากการต้องได้รับแจกคูปองแลกผักปลอดสารพิษในพื้นที่ทั้งนี้รองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมจะแถลงความชัดเจนหลังจากประชุมแล้วเสร็จ สำหรับวาระการประชุมในวันนี้คณะกรรมการจะมีการรายงานผลการวิเคราะห์ด้านธรณีวิทยาและด้านเคมีในพื้นที่แหล่งแร่ผลวิเคราะห์คุณภาพน้ำการสรุปข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมและเงื่อนไขแนบท้ายใบอนุญาตประกอบโลหกรรมผลสำรวจความคิดเห็นของชุมชนรอบเมืองแร่รวมทั้งขั้นตอนระเบียบและกฎหมายการขอต่ออายุใบอนุญาตประกอบโลหกรรมโดยคณะกรรมการชุดนี้มีอำนาจตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมมอบหมายคือประมวลข้อเท็จจริงและสรุปเกี่ยวกับผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพจากการประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำการดูว่าบริษัททำตามกฎหมายเงื่อนไขการอนุญาตตามมาตรการที่กำหนดไว้ในรายงานผลกระทบด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมหรือไม่รวมทั้งคำสั่งต่างๆที่หน่วยงานเกี่ยวข้องได้สั่งการบริษัทเพิ่มเติมโดยคณะกรรมการต้องสรุปความเห็นพร้อมเสนอแนะแนวทางการพิจารณาคำขอต่ออายุโรงประกอบโลหกรรมเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ประเด็นที่ยังต้องติดตามกันในวันนี้ก็คงต้องเป็นในประเด็นที่ว่าคณะกรรมการชุดนี้จะมีการนำข้อมูลของคณะทำงานห้าฝ่ายมาประกอบการพิจารณาด้วยหรือไม่หลังจากมีการเปิดเผยผลพบว่ามีสารโลหะหนักเกินค่ามาตรฐานกว่าร้อยละห้าสิบจากการสุ่มตรวจประชาชนที่อาศัยอยู่รอบพื้นที่เหมืองแร่ทองคำรวมถึงเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบห้าปี การประชุมในขณะนี้นะคะแม้ว่าจะยังไม่แล้วเสร็จนะคะคุณจตุรงค์คุณวรวิสาคะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะทางคุณชาติหงเทียมจันทร์ค่ะอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่นะคะได้เดินออกมาจากนอกห้องประชุมดิฉันได้สอบถามนะคะเบื้องต้นทราบว่าวันนี้อาจจะยังไม่ได้ข้อสรุปเลยนะคะว่าจะมีการพิจารณาตัดสินใจได้เลยหรือไม่เนื่องจากว่าจะต้องมีการประชุมอย่างน้อยอีกสองครั้งค่ะแต่ว่า ระยะเวลาที่จะสิ้นสุดในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้นะคะก็อาจจะทำให้คณะกรรมการชุดนี้ค่ะจะต้องตัดสินใจให้ได้ก่อนในช่วงเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะก่อนที่ใบอนุญาตจะสิ้นสุดค่ะนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะ